สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Ska Challenge EP หก นะครับผมและครั้งนี้ครับ เราอยู่บนพื้นนี่เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่การแข่งขันของซูโม่ครับซูโม่รู้ไหมว่าเป็นกีฬาของชาติไหน ญี่ปุ่น อ่าใช่ครับผมจาก อี พี ที่แล้วนะฮะการแข่งขันลูกคำมันดีนะครับ
อยู่ไหนเดี๋ยวน้องจ้า เฮ้ย จับได้แล้ว
ทีมสีทองเดอะสกาโกนะครับก็โดนไล่ออกจากห้องน้ำครับผม
นี่เราเหลือเยอะสุด
ทีมที่เหลือเยอะที่สุดก็คือทีมสีแดงนะครับ
โอ้โห
แน่นอน ไม่น่าเชื่อนะทีมสีเขียวถึงแม้มีแค่สามก็สามารถชนะได้นะ
คือคือสีเขียวตั้งใจเล่นไงแต่สีอื่นไม่รู้
วันนี้เรามีหลายคนแต่เราอาจจะอันนี้จะไม่ได้แข่งเป็นทีมละ
อ้าว
อันนี้เราจะแข่งเป็นคนแต่หาคนที่เก่งที่สุดอันดับหนึ่งคนเดียวเท่านั้นของทีมสีไหนถือว่าเป็นทีมที่ชนะและสองทีมที่เหลือจะถูกโหวตออกเหมือนเดิมเราจะมาจับฉลากแบ่งสายกันก่อนก่อนอื่นนะครับขอเชิญสลากครับผม
ไม่มีนางสลากสวยๆเลยหรือไง
ไปเปลี่ยนเอานางสลากสวยๆมาายการช่องเด้อต้องใช้พิตตี้มา
สวยมาร
อะไรก็ได้เอ้า
น้อยก็เป็นผู้หญิง
เอาใครอยากจับก่อนมันจะมีทั้งหมดสิบหมายเลขแล้วก็แต่ละหมายเลขจะถูกจับคู่ขึ้นไปเพื่อหาผู้ชนะแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นดูตารางการแข่งขันดังนี้ครับผม ใครอยากจับก่อนนะผม
ผม
ได้ฮะจับก่อนเลยครับ
เนี่ยแหละ
หมายเลขที่ได้หมายเลขสี่ครับผม
นี่มันจะเจอกันเองไหมเนี่ย
ถ้าเจอกันเองทำไงครับเจอกันเองก็ต้องแข่งกันเองครับ
หนึ่งสองสามสี่ พี่ไปไกลๆแปด
ให้สีอื่นเขาจับบ้าง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สิบเฮ้ยไม่โดนไม่โดนเว้ย
สีแดงเลยแล้วกันเว้ยใจเย็นสีเขียวสีเขียวบ้าง
แบ่งกันว่า
ใจเย็นใจเย็น
ก๊อฟอย่าอย่า
สอง
อ่า
อย่าสามด้วยกันพี่พี่สามอ่ะ
หกเก้าหกเก้า
เฮ้ยเจอไอ้เอ๋
สาม
โอ้เจอจันมาว่ะ
เก้า
ไม่ใช่
เจ็ด
โอ้โหเจอไอ้เบน
ห้า
ห้าบอลห้าครับผม
นี่เหลือหนึ่งกับเหลืออะไรไม่รู้
อ่า
ใครเหลือหนึ่งเจอกู
หกหก
อ่า
หนึ่งอ้าว โอ้โห ครับมันอยู่ที่ดวงจริงๆ พร้อมแล้วใช่ไหมครับผมถ้าเชียร์ทีมไหนแฮชแท็กทีมนั้นครับผม
แฮชแท็กเดอะสกากีนครับผม
ครับผมเชียร์ทีมสีทองครับผมแฮชแท็กเดอะสกาโกครับ
เชียร์ทีมสีแดงครับผมกดไลค์ก่อนครับ
กดไลค์ครับ
แฮชแท็กสกาเลสครับผม
ครับผมโอเคงั้นเราไปดูคู่แรกกันเลยสั่งซื้อเสื้อ The Ska Red The Ska Gold และ The Ska Green ได้แล้วที่แฟนเพจ The Ska Shop
กติกานะครับต้องออกจากเขตสีแดงทั้งหมดพร้อมแล้วมาพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมไหม เริ่ม
เราต้องคาดเองครับ จริงๆผมไม่ได้อยากทำแต่มันจำเป็นครับผม
นี่แหละไอ้เหี้ยเวลาคนแพ้จะโดนย่ำอย่างนี้แหละ
ลุกลุก
ไอ้สัตว์ลุกเจ็บ
ลุกดิ
อะไร
และผู้ชนะได้แก่กาแฟ เกิดคู่ต่อไปครับผม
ไม่เป็นไร
โคตรเหม็นเลยพี่
พอกรรมการสั่งเริ่มวิ่งเข้าใส่เลย
โอเคพี่
เร็วแรงทะลุนรก
ได้พี่ผมจะยื้อเวลาเอ้ย
ตีปีกตีปีก เปิดปีกตีเข่าโอ้ยกเข่ายังลำบากเลย
ยงชุนไหมจำได้ไหมวิชายงชุน รัวๆหักเลย เออ
อะไรวะอะไรวะทำอะไรเนี่ย
ปลูกขวัญ
อ๋อ เขาแทงดีมาก
และผู้ชนะก็คือปอ
มา แค่นี้เหรอ
เยอะ เยอะมาก เยอะ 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 เฮ้ยเอา ยังยัง
เริ่ม
ไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย อยู่ดีก็หลุดวงโคจรเปล่าที่พี่ด้วย
เดี๋ยวพี่คนเดียวเลยนะ
นี่
อะไรเป็นไรดีใจเอ้ย
เปิดให้หน่อยสิ
ไม่รู้นึกว่าดีใจ ใครชนะใสๆครับผมนะใช้ความเร็วอ้าวโอเคเย้เย้
หลายดอกจังวะ
และผู้ชนะได้แก่โอ้ย
ช่วยช่วยกันเนี่ย
มันเบิร์ดทำไมวะใส่ชุดอะ
เป็นโน่เว้ยเป็นโน่เว้ยรู้ใช่ไหม
ต่อมึงจะสีเดียวกับกูอ่ะไม่มีหรอกเพื่อนพ้องอ่ะ
เตรียมตัว
เย็ดตูดแม่งเลย
กูกลัวจะแพ้ชนะแม่งก็ต้อง
เอาอ่ะเอาอ่ะ
เดี๋ยวไปคุยกันไปคุยกันไปคุยคืออะไร กูขอโทษจีนมันต้องมันต้องทำว่ะ
และผู้ชนะได้แก่เฮ้
พี่บีเจอเอกเล่น เอกมันบ้า
จะวิ่งไล่ตลอด
เสียงมันเนี่ยพี่ต้องอุดหูเลยนะเสียงมันน่ากลัวมันหมูป่า
เอกครั้งที่แล้วพี่พาเอกกลับเข้ามาแข่งนะ ออกว่ะผมไม่ออกแล้ว ไม่ออกคือไปเล่นต่อ
โอ้ย
สู้ มีใครต่อ
Fight.
สุดยอดใส่สุดแม็กเลย
ทำไมถึงทำกับฉันได้
และผู้ชนะได้แก่บี้เดอะสกา
ครับหมดแล้วหมดแล้วรอบต่อไปไม่มีพลังแล้ว สั่งซื้อเสื้อ The Ska Red The Ska Gold และ The Ska Green ได้แล้วที่แฟนเพจ The Ska Shop ก็สิ้นสุดไปครับกับรอบแรกครับผม ผลก็เป็นดังนี้ครับ และในรอบต่อไปครับผมก๊อฟครับจะขึ้นแท่นไปรอก่อน
รอแล้วรอนะ
ปอนครับจะเจอกับบอลครับผม
เฮ้ย
และเบนเจอกับผมครับ
ชนะเข้าชิงเลยเนี่ยคุณนะ
ถ้าผมกับเบนใครชนะก็เข้าไปเจอกันในรอบชิงครับผมปอนกับบอลก็ใครชนะไปเจอกับก๊อฟงั้นกดไลค์แล้วไปแข่งกันต่อครับผม
ใช้แผนเดิมแต่หลอกล่อเลยจังหวะแรกจึ๊กเราหลอก เราค่อยใส่หนักจังหวะสอง
เฮ้ยพี่ก๊อฟมา
เดี๋ยวเราค่อยไปเจอรอบชิง
โอ้ได้พี่ผมรอเจอพี่อยู่
ยอมก็ได้รอบนี้
สู้ด้วย
สู้ด้วย
ฮะ
ทางนี้ทางนี้เขาเร็วใช่ไหมเขามาถึงเปิดเราใช่ไหมลงพี่
ให้เขาชนะไปเถอะ
เฮ้ย
ชนะไปเดี๋ยวก็ไปเจอกาแฟอยู่ดี
จัดไป
รอแล้วอยากยอมยอมไหม ยอมแล้วรอบนี้
และผู้ชนะได้แก่
นิ่งๆเงียบ
หมดแรงก่อนว่ะ
เฮ้ยเอาเว้ย สอนเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ประตูพังเลย ฝ่ามือรุนแรงเจ็บข้างไหนเจ็บป่ะเจ็บป่ะ นี่เลยเหรอ
โอ้โห บึ้มเข้าไปเลยอ่ะ
อุ้ยฝ่ามือเทวดา
เมื่อกี้เป็นหลบทัน
เขานี่
ไม่งั้นโดนฝ่ามือเทวดา
เออเป็นไงพลังเรา
อุ้ยเราใช้ผิดจังหวะ
ผิดจังหวะไปหน่อยนึงถ้าเป็นโดนเต็มๆนะไอ้พี่แพ้
เออ ตอนจังหวะที่ที่พี่พังกำแพงพี่ตกเบอร์เลย กำแพงมาพี่เบอร์ระวังเลยพี่ไม่รู้ทำอะไรแล้วตอนนั้น
นอนตกใจพลังตัวเอง
ตกใจมาก
และผู้ชนะได้แก่เบ
สีเจอเองครับผมเพื่อจะไปเข้ารอบชิง
แบบนี้ผมไปให้
โอเค
แต่ว่าผมทำหน้าที่ของผมเสร็จแล้ว
สุดยอดครับผม
เคลียร์สีอื่นออกไป
โอเค
เพื่อให้พักแรงกายต้องชนะมาให้ได้เอาแชมป์มาพิสูจน์ให้เขารู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ออกไปเถอะ ออกไปเถอะ และผู้ชนะได้แก่ก๊อฟฟี่ไปแล้วชิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเบนอะเวลาเข้าไปสู้อะเบนไอ้นี่ไว้เว้ยแบบเราต้องใช้ขาให้เยอะๆ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวเกี่ยวอะไร
อ๋อเฮียไม่ฟังเฮียเราฝากความหวังไว้ที่ก๊อฟฟี่
เรื่องทำอะไรหรอ
หัวหน้าทีม นะครับ
ยืนเฉยๆเลยเหรอสู้เดี๋ยวต้องสู้
สู้เอาชนะมาให้ได้
สู้สุดความสามารถ
เราโดนกดขี่มาหลายหลายตอนแล้ว
จัดไป
เอาที่หนึ่งมา
จัดไป
เฮ้ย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 
และรอบสุดท้ายนะครับผมสีเขียวเจอกับสีแดงครับผมโดยสีเขียวก็คือกอฟฟี่ครับส่วนสีแดงเป็นเบนครับผมใครจะคือผู้ชนะที่จะมีสิทธิ์โหวตให้อีกทีมหนึ่งออกอยู่ที่การแข่งขันแมตช์นี้แล้วครับผม
เฮ้ยพี่เบนสู้ๆพี่เอาชนะ สู้ๆพี่เบน เฮ้ยเฮ้ย
และผู้ที่ชนะได้แก่เบ้
คือจังหวะล้มลงไปขาด้านซ้ายตะคริวแดกจังหวะนั้นไม่โฟกัสเลยแล้วยืดขาก่อนหลังจากนั้นก็ตามที่เห็นแล้วครับผมเหนื่อยชิบหาย
เป็นที่ตะคริว
สุดปุ๊บชิบหายแล้วตะคริวมาถ้าว่ายน้ำอยู่ก็จมอ่ะ
บอกแล้วถ้าเล่นตามแผนกูอะยังไงก็วิน
โอ้ย
ขอบคุณกู
โอ้ยขอบคุณดิ
ขอบคุณเออ
เฮ้ย
จับตูดแม่ง
อีกแล้ว
ก็ยอมเลยนะ
อีกแล้ว อีกแล้วเหรอ
ลอยหล่อมากเราเหมือนเรารักกันนะเราชอบมานั่งคุยกันอย่างเงี้ย
มาไม่ไม่ใช้หมอผีเหรอ
ไม่ได้กลับสำนักมานานนะพลังถดถอยครับผมผมไปผมมีวิธีคุยเลยเจโน่จะบวชเฮ้ยการที่จะบวชใจต้องสงบเราเนี่ยรักกัน
ไปเกลี้ยกล่อมนะเดอะสกาโกสู้ กลับมาให้ได้ได้เหรอ
ยังไงดีทีมสีแพ้อ่อนแอ
เหลือคนเท่านี้
อ่อนแอก็ต้องแพ้ไปเราจะทำยังไงกับสีเราต่อไปดีระหว่างบอลกับพี่โอไม่อยากจริงๆไม่อยากคัดออกนะแต่มันจำเป็น
คัดเข้าได้ไหม
ให้พี่โอไปคุยกับเขาดู
ไปไป
โชคดี
แล้วไปลุย
ไม่แต่เมื่อกี้หมายถึง
เออเธอนั่งไป
ได้หาอะไรกินก่อน เอาเปล่า
ความหอมหวานของผู้ชนะ มันก็เป็นแบบนี้สินะ ก่อนจะไปเลือกใครเชื่อกดโหวตให้สีแดงก่อนเถอะ
อะไร ไม่เคยเห็นคนล้างหน้า
มีอะไรอยากจะบอกอ้อนวอนกูไหม กูชอบคนอ้อน
มือปืนไม่เสียศักดิ์ศรีมาอ้อนใคร
ไหนกูขอดูปืนมึงนี่
วันนี้ไม่ได้พกมา
โอ้ยยังมือปืนไม่พกปืน
ผมไม่อ้อนวอนจะให้อยู่หรือจะไปก็ได้ไม่ทีเรียสอยู่
เสียเวลาเหี้ย
เจอกันอีกแล้วถามได้ไหม
ให้พูดดีกว่าอย่าพูดเลย
ก็เอ๋ยก็ไก่
ก็ขายในแล้วก็กดของเราก็ควายเข้านาคนขึ้นจังจังบ้านเจ๊
นายกำลังจะบวชใช่ไหมการที่จะบวชมันต้องตัดรักโลภโกรธหลงออกให้หมดไม่โกรธใคร
เออว่ะ
เราเนี่ยเราก็มีวิชาแล้วเรามาแลกเปลี่ยนวิชากันถ้าเรายังอยู่เราก็คุยวิชากันได้
อาจารย์ปู
ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรในวงการนี้
แต่ถ้าน้ำตาลอะมิตรผล
ใช่
ถึงเวลาแล้วสินะที่ต้องเลือกเป่าหัวผู้ขวางทางเดินนาย แค่ เอาบทเพลงมาขับกล่อมแต่กูขอปล่อยให้แม่งร้องเพลงไปเถอะ
จันมากลับมาตามสูตรเลย ลุยกันต่อ ลุยกันต่อ
ยังไงเนี่ยเรา
กลับมาแล้ว
ยังไงอะไรแกมที่แล้วอุตส่าห์ช่วยไว้
ไม่ชอบการช่วย
โอเคดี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 
ชอบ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 และเกมนี้ครับผมสีเขียวก็เหลือผู้เล่นแค่สองคนครับผม ส่วนครั้งหน้าอยากให้พวกเราแข่งอะไรกันก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้เลยนะครับผมส่วนเชียร์ทีมไหนครับผมแฮชแท็กทีมนั้น
เหลือสองคนแล้วไม่เชียร์ครับผม
มีมียอมแพ้ไหมพี่ยอมเลย
ไม่มีไม่มีต้องสู้
เชียร์ทีมสีแดงกดแฮชแท็กเดอะสกาเลสด้วยนะ
และเชียร์ทีมสีทองครับกดแฮชแท็กเดอะสกาโกครับผมสำหรับเกมครั้งหน้าครับผมถ้าสีเขียวแพ้และถูกโหวตออกครับสีเขียวจะถูกออกจากเกมครับผมออกจากเกมครับผมคลิปใหม่มาทุกวันอังคารศุกร์เสาร์อาทิตย์และ The Ska Challenge มาทุกวันเสาร์นะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ สั่งซื้อเสื้อ The Ska Red The Ska Gold และ The Ska Green ได้แล้วที่แฟนเพจ The Ska Shop พี่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังจังหวะแรกเนี่ยพี่หลบเบนแล้วพี่ผลักเบนเบนจะออกออกไปแล้ว
แพ้แล้ว
เกือบแพ้แล้วแต่ขายังอยู่เบนก็เลยผลักกลับพี่ก็เลยเป๋เป๋มาพี่จะผลักเบน
อยู่แล้วจะใส่ฝ่ามือแล้ว
ใส่ฝ่ามือปุ๊บ
เบนหลบ
เบนหลบ
โอ้ยอัดเข้านี่เลย
อัดเข้านี่เลยเบนหลบท่าน
เดี๋ยวผมทำให้กำแพงกลับมาเองไม่ต้องไปเสียค่าซ่อมด้วย
เฮ้ยทำไงวะ
ดู นี่
เฮ้ย เฮ้ย
แค่ดีดนิ้วก็ซ่อมได้โทรครับสามารถติดต่อได้
ทำได้ยังไงเฮ้ยทำอีกรอบหนึ่ง ดูดิ